1,700 แล้วก็ 750,000 เนาะ
โดยโดย
เด้ออ้ายเด้อ
โดย
เอาไว้ไปซื้อปูนได้เด้อ
โดย
งามพี่น้องเอ้ยเดือมามากบัดนี้เนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะเปิดภาพมาอีกมื้อนี้ก็ อยู่ที่เฮือนของน้องตายคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิอยู่ ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันมื้อนี้ก็ อยู่ที่หน้าเฮือนหน้าชานของทางน้องตายพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงมามื้อนี้ก็ ลงมาอัปเดตให้พี่น้องความคืบหน้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่เฮือน ชานของทางน้องตายพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศลมๆเด้อพี่น้องเด้อตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะอากาศลมหนาวหนาวแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะทางอยู่บ้านเฮานี่เนาะ ตอนนี้ก็ อุณหภูมิน่ะตอนเช้าๆเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณอยู่ที่13หรือว่า14นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ องศาพี่น้องเอ้ย ถือว่าหนาวแฮงนะพี่น้องเอ้ยอยู่ทางบ้านนี่เนาะ <laughs> จนสำบั้นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย โธ่เนาะแต่ก็ยังบ่ซ้ำอยู่ที่ เมืองนอกเมืองนาที่ว่าหม้องมีหิมะตกจนเป็นน้ำแข็งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าไปนั่นนี่ป๊าโธ่คงสิ ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ตอนนี้ก็ยัง อากาศลมๆหนาวๆพี่น้องเนาะเป็นหวัดเป็นไอช่วงนี้นะพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ เดี๋ยวทางบ่แสนสิเข้าไปหาทาง น้องตายเพิ่นก่อนเนาะว่าเพิ่นเฮ็ด เฮือนชานไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เพิ่นกำลังผสมปูนอยู่เด้นี่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ สมปูนอันนี้เนาะ สมปูนปูกะโลบ่นี่ เออโดยสบายดีเด้อ <laughs> เออพี่น้องเอ้ย มาอีกวันนี้เพิ่นปู พื้นได้เนาะ เออ พี่น้องเอ้ย ปูนเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วยังสอบเดียวนี่แหละ
เหลือสอบเดียวเนาะอันนี้เบิดไปจักสอบแล้วจ้ะอันนี้
อันนั้นหกสอบ
หกสอบ โดย เบิดหกสอบพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าโต แข็งแล้วบ่นี่อ้ายหรือว่านี่ได้นี่
แข็งเลย
ปูวานนี่บ่นี่น่ะ
โดย
เหยียบได้เนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยงามดีเนาะถือว่าแผ่นใหญ่ดี แผ่นใหญ่ใส่เข้าไปเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ย คักดีเนาะ ลายหิน พี่น้องเอ้ย
บายดี
โดยสบายดีเด้อเนาะปูนเบิดแล้วติ
รุ่นเบิดแหละ
เนาะพี่น้องเอ้ย
ยังสอบเดียวนี่แหละ
<laughs> เนาะเขาว่าไปสร้างดินบล็อกมาก่อนนี่โอ้ยเนาะพอแห้งเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีปูนได้เนาะ
โอ้ บ่มีปูน
ถ้าไปสร้างดินบล็อกมาก่อนได้พี่น้องเอ้ยตอนแรกว่าสิสร้างดินบล็อกมาให้ก่อนว่าซั่นน่ะ <laughs> ก็เลยคิดพ้อพอดีว่า อัน เฮายังบ่ทันได้ปูกะโหลเนาะเบิดไปจักแก๊สแล้วนี่อ้าย
เบิ่ง แก๊สละ4แผ่น
แก๊สละ4แผ่น
โดย
แก๊สหนึ่งสี่
5 แก๊ส5แก๊ส ปลายๆนี่แหละ
แก๊สหนึ่ง4แผ่น
โดย
ต่อแก๊สหนึ่งเนาะ โอ้ถือว่า2แก๊สนี่ก็ได้ฮอดพี่ได้พี่น้องเอ้ย
เบิ่ง 1 2
เนาะ
3 4 5 6 7 8แก๊สแหละ
8แก๊สเนาะ
หมด8 แก๊สละโดย
เบิด8แก๊สประมาณส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย8แก๊สกับ2แผ่น ส่วนเมืองนั้น
กับโอ้ คักดีเนาะ
โดย
เปิดปูเฮ็ดแล้วก็งามได้พี่น้องเอ้ย
ทางหน้ามันก็4เส้น บน4เส้นบน5เส้นก็มี
เอา
อยากให้มันหนาๆแน่เพราะว่าแผ่นใหญ่
คือว่า4เซน5เซนก็
ธรรมดาอยู่
มันอิงตามหน้านี่บ่
โดย
หน้าพื้นบ่
พื้น มันจะ เอียงจักหน่อยมันจะลื่นกันอยู่ก็บ่ยากปานใด
ปูยากบ่ ปูยากบ่แผ่นใหญ่
บ่ยาก
บ่ยากปานใดเนาะ
โดย
ต้องใส่ปูนมีแต่ปูนล้วนๆเลยเนาะ
แต่ว่าเฮาปูปูนเปียก มันติดดี
พี่น้องเอ้ย
โดย
กำลังเริ่มคือแถวข้างนี้เราจั่งตกแต่งกันทีหลังอันนี้เนาะ
โดย มื้อนี้สิเก็บตัวนี้แล้วมา
เก็บข้างนี่บ่
โดยเก็บข้างมันได้เก็บเศษใส่เลยหากแต่บ่ได้เศษแล้วใส่ให้มันพอดีแผ่นแล้วแหละนี่ เอาปูตัวนี้เต็มเลยสิคนเครื่องมาพี่บัดนี้
ตัวนี้น่ะพอดีแผ่นเลยบ่นี่น่ะ
โดย
พอดีเต็มแผ่นหนึ่งเลยแม่นบ่
ได้ปาดแต่ในสองเสานี่แหละ
ช่องเสานี่พอดี แผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งเลยอันนี้เนาะ
โดยแต่คานี้มานี่หันพอดีเต็มแผ่นเลย60
อันนี้ปูเองบ่หรือว่าใดๆอันนี้
ปูเอง
ปูเองบ่
โดย
ไผซะที่ว่ามาเฮ็ดนำน่ะ
อันนั้นหันจ้างเพิ่นส้มปูนให้
อ๋อให้ ต่างช่วยกัน
ช่วยกัน
ให้เพิ่น
โดย
ต่างหาต่างเพิ่นนำแน่เนาะ
น้องตายผัดหิวปูนมันบ่อยากไหวได้หิวบ่ได้
เอ
แม่น้องตายก็ ตีปูนบ่อยากแตกคือว่าหั่นละ
เป็นจั่งใดเนาะ
โดย
สบายดีเด้อเนาะ <laughs> อากาศหนาวซ้ำเนาะ
โดย
อากาศแฮ่งหนาวซ้ำพี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นมาสมปูนให้ก็เพิ่นซอยนำ
โดย คักปานหยังบัดนี้เนาะ
60โดย
ปูกะโหลเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย เออ
60 เซนตัวนี้ก็จงไว้ตัวนั้นก็60พอดี
อ๋อ
แบบว่าไล่คิดไล่มาแต่หน้าประตูเลยถือว่าบ่ให้มันเสียกะโหลเฮา
อ๋อ
บ่ได้ตัดออก เอาให้เต็มไปเลยให้มันมีเศษอยู่ทางข้างเดียว
โดย
<laughs> อันนี้เพิ่นมาสมปูนให้
มาผสมปูนให้เนาะ
โดย
โดยโดย
น้องตายก็หิวบ่ไหวก็ซอยกันนั่นแหละ <laughs> มันหนักเนาะ
<laughs> เออ
โอ้มันได้ใส่ลายว่านนี่มัน6 สอบพู้
เออ หกสอบบ่
โดย
อืม ถือว่า มื้อนี้เก็บตัวนี้แล้วเนาะบ่ได้ก็เนาะ
โดยเก็บตัวนี้แล้วแล้วก็สิ
เก็บข้างนี้แล้วก็แม่นอีกฝ่ายนี้บัดนี้เนาะ
มาพังนี่บัดนี้
เออ
ก็สิได้หลายเติบอยู่มื้อนี้
เนาะ
คันว่ามีปูนมานี่ได้ห้วย มื้ออื่นก็ได้เก็บเศษเลยแล้วมื้ออื่น
แล้วนะเนาะ
<laughs> แล้ว 3มื้อ
โอ้มันเว้าไวได้แบบว่าเราแผ่นมันใหญ่เนาะแผ่นมันใหญ่แล้วเราปูมันแล้วไว
มันใหญ่ โดย มันบ่ได้แล้วอันมันบ่ได้ลายแถวเด้
เออ อ๋อ โอ้ห้องนี้พี่น้องเอ้ยกุญแจเพิ่นเนาะใหญ่เลย
ล็อก
เอ
<laughs>
อกระดุมกะโหลเราก็อยู่นี่เบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่ากับอีกอย่างห้องนี้ก็ยังทันได้สาบนี่เนาะ
ยังอยู่
ยังบ่ทันได้โบกอีกบัดนี้
ยังอยู่
ปูนนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบได้พี่น้องเอ้ย
มัน ห้วยหลายเติบได้
<laughs> ซื้อตามเงินนั่นแหละอ้ายเนาะ
โดย
อันสียังบ่ได้นั่นบ่นี่น่ะ
ยังอยู่
ยังบ่ได้ทาบ่
ยังอยู่
ปูกะโหลก่อน
โดยตัวนี้มันยังค่าเครื่องแล้วยังบ่ได้สาบมัน
อื ม
ก็บ่ยากดอกสาบนี่ก็2มื้อนะ แล้ว
พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นห้องเก็บเครื่องซะก่อนช่วงนี้เนาะ
เก็บเครื่องไว้ก่อน
<laughs> ห้องเก็บเครื่องก่อน
โดย
เอ
นมบ่พัด
อ
<laughs> เก็บเครื่องเก็บของไว้ก่อนตัวนี้
เก็บเครื่องไว้ก่อนเนาะ
ถือว่าง่ายแล้วตัวนี้แหละจังเอาเข้ามาพี่บาดนี้เฮายาแนวยาหยังเรียบร้อยแล้วจังเข้ามาพี่บาดเดียว
เฮ็ดเรือนใหญ่แล้วก่อนเนาะ
โดย โดย
เออโดย ท่อก็ลงเรียบร้อยเนาะ
โดย
อ่ะเดี๋ยวเอ้ย โตเนาะ กระสอบนี่ บ่ได้เอาไว้ขายบ่นี่
บ่เก็บไว้เก็บไว้ให้ประตูหั่นแหละ
เออ
ให้ประตูใส่ถ่านเรามาเอาเทื่อหนึ่งเลย
ขายได้เด้กระสอบนี่เนาะ
เรามาเอาเทื่อหนึ่งเลยบัดนี้เก็บไว้ให้เราอีกบัดนี้
เออ โอ้บัดยามหาซื้อเฮ็ดถ่านนี่ไปหาซื้อนี่ก็ไปเบิดมื้อเว้นก็บ่ได้ได้เด้อ้ายเอ้ย
หน่วยละ 2,000
แม่นแพงเด้ถ้า
<laughs> เก็บไว้ให้ประตูเรายังบ่ทันได้ขวัดฐานเราหมด
กระสอบปูนนี่ เออ โอ้ลงเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ปาโธ่
อาลง2คนได้นี่
ลงสองคนบ่
โดย <laughs>
ไสคือบ่เห็นมืดแท้นี่เนาะ
มืดและอัดปิดไว้ยันงัวต้น
อ๋อโธ่ เลิกอีหลีนี่เนาะ
<laughs> โดยห้อย4ท่อนเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเราตั้ง ปาโธ่ บ่เต็ม
<laughs>
บ่เต็มเลยนะแบบบ่เต็มเลยอันนี้
โดย
เลิกขนาดนี้
2คนย้อนลง
อืมโอ้ดินก็ยังเดือหลายขนาดเนาะ
ดินตัวนี้ก็พอดีสิเอามาปรับเท่านี้พอดีแล้วได้
อืม
บัดเฮาอันตั้งอันนี้มันนี่
แล้ว ตั้งอันเฮือนห้องน้ำมันเนาะ
โด ยเฮือนห้องน้ำมันพอดีเลย
เออ
ดิน จำนวนนี้แหละ
โดย
มืด
มันมืดไปเลยเนาะ
อ้าวมืดแล้วเนาะ <laughs> ปิดไว้ว่ายันงัวต้น
เออ โดย
มันไล่กันอยู่กลางคืนก็ได้
เออหาปิดไว้แล้วแหละมันยังบ่ได้เฮ็ดง่าย
โดย
เราเฮ็ดตัวนี้ก่อน เออ
อีก2 มื้อก็แล้วนะกะโล
ติกะโลเนาะ
โดย
ไวอยู่ติกะโลกันเนาะ
มันแผ่นใหญ่
มันแผ่นใหญ่มันไปไวพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> แต่ว่าสีนี่สียังบ่ฮู้ว่าสิทามื้อใดบ่สีแท้
สีอันถือว่าแล้วกะโลก่อน
ติกะโลแล้วก่อน
โดยแล้วจะเก็บไปบัดนี้
อืม
แล้วเลย
เนาะทาให้มันแห้งให้หยังก่อนเนาะ
โดย ถือว่าเฮาห้องพื้นแล้วมันอยู่โตแล้วก็
เออ อืมๆ
ทาทับอีกแล้วก็จบบัดนี้ทางใน
โดย
แล้วก็ไล่เก็บทั้งเทิง
โดยปูนนี่ อยู่บ้านเรามีขายอยู่บ่อ้ายหรือว่าจั่งใด
มีอยู่
สอบหนึ่งเท่าใดอยู่บ้านเรา
75
75บ่
โดย
อันนี้คือเราแบบไปซื้อเองบ่นี่น่ะ
ไปซื้อเอง75บัดนี้ขึ้นอีกแล้ว
เออ
วันอาทิตย์ก่อนนั้น65
โอ้มันบ่อยู่จุดเก่าบางหม้องแฮ่ง80 พู้นอ้ายเอ้ย
โอ้ว่ะ
มันก็ได้แต่ปูนบางกาคือกันคันว่ากากะทิงน่ะส่วนหลายมันอยากแพง
กระทิงเขียวนี่แหละ
เออ คันมันว่ามันมีกาช้างกาเสือกาหยังเนาะมันก็หลายกานะ
แม่นนั่นแหละ <laughs>
มันหลายกามันก็อิงตามพี่น้องเอ้ยครับ
โดย
หากหลักๆอีหลีก็ตามที่ว่าบ้านเราเพิ่นใช้กันก็กากะทิงกากะทิงเนาะ
กระทิงเขียว โดย
กากะทิงพี่น้องเอ้ย
ทิงเขียวนี่ถือว่าเฮาโบกเฮาอันนี้สาบได้
อืม ถือว่าปูนนี่น่ะถือว่า ได้มาตรฐานดีปูนกากะทิงอะนะ
โดย
มันได้
ก่อสาบ
เอ่อ
ติดกะโล
แม่น
คันปูนแดงแหละ มันแบบหนึ่งคันติดกะโลมันบ่คักปานใดแข็งไว้
เออ โดย มีแต่ว่าบ่แสนสิเอาเงินให้แหละเด้อ เอาเงินให้ไปอ้ายไปซื้อเอาเองเด้ออ้ายเด้อเพราะว่าตอนแรกว่าสิสั่งมาให้แต่บัดนี้ว่า
โดย โดยโดย โดย
มัน อันนั้นนะ แต่ว่าบ่ทันแต่ว่าเพิ่นเข้ามาช้าจักิเพิ่นสิ
ค ดว่ายันว่าคันว่าน่ะก็ยันว่าเฮาเอาบ่หลายแล้วยันเขาบ่มาส่งหั่นแหละ
ก็เพิ่นก็จักสิได้จักสอบอะนะ
หั่นแหละจังว่า
<laughs> ว่าจะได้จักสอบ
<laughs> โดย
พี่น้องเนาะจักสิได้จักสอบแล้วเบิ่งก่อนก็คือสิได้หลายสอบเติบอยู่ดอกอ้ายเอ้ย
โดย
คันว่านั่นก็สั่งมาให้พอเลยก็ได้คันว่านั่นก็ มันก็ประมาณเหลืออยู่ประมาณ เดี๋ยวนับเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าโตนหนึ่งมันก็ ล้านตกอยู่ล้านกว่าๆนี่แหละเนาะ
ลั่น
อ่า
เบิ่งสอบหนึ่งเจ็ด
โตน ฮะ
ล้านห้า
70
โตนหนึ่ง
กระสอบ75กระสอบโตน
โดย
ตัวหนึ่งล้าน 500,000พอดี
โดย
โดย
ล้าน500,000เนาะ
โดย
วันนี้ก็ว่าสิได้โตนปลายๆนะ
ต้นไปไป
กับเงิน เงินกีบที่ว่าเดือชุดนั้นเด้
โดย
ชุดที่ว่า เงินยัง800,000 800,000แล้วก็หักออกค่าติดบานหั้น
ค่าติดบ้าน
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวสินับเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ
โดย
ว่ามันยังเหลือเท่าใด
คันว่ามันได้
1
สองต้นก็เอาสองต้นเลย
2 3 4
คันบ่พอก็เอาต้นหนึ่งกับครึ่งนั่นแหละเอาทำเงินเฮานั่นแหละ
5 7เงินกีบนี่750,000เงินกีบเนาะ
โดย
เงินกีบนี่750,000บัดนี้เงินบาทนี่
200 700
1,700 บาท
โดย
1,700 บาทพี่น้องเนาะ เป็นเงินกีบก็สิอยู่ประมาณ เจ็ด ประมาณล้านเนาะ
โดย
ประมาณล้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยคือว่า
1,000หันก็600,000
พัน โดย
หกเป็นเก้า
ประมาณ บ่ฮอดล้านบ่จักเนาะ
บ่
บ่ฮอดบ่ ฮอดบ่
เก้าพอดีพอดีล้านหนึ่ง
เก้า ล้านหนึ่งพอดีบ่พอดีล้านหนึ่งเนาะ
โดย โดย
พัน
200หันก็ไล่เด้
เจ็ดเนาะ
โดย
1,700พอดีล้านหนึ่งพอดีนี่เนาะ
โดย
อยู่นี่ครับ ไล่ประมาณโตนกว่าๆนะไอ้
ต้นกัว
โตนกว่าๆเนาะ
1,700,000
ทั้งหมดนี่ก็พอดีเป็นเงิน1,700แล้วก็750,000เนาะ
โดยโดย
เด้ออ้ายเด้อ
โดย
เอาไว้ไปซื้อปูนได้เด้อ
โดย
เงินที่ว่าเดือซื้อเครื่องอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามื้อนั้นน่ะเด้อ
โดย
เงินเหลือตอนนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าให้อ้ายเพิ่นไป
ไปซื้อปูนบัดนี้
ซื้อปูนมา ปูกะโหลให้แล้วเนาะ
โดย
ตอนแรกว่าสิสร้างบล็อกวันนี้นะ
<laughs> มันบ่พอเนาะ
ว่าสิสร้างบล็อกว่าสิสร้างคำว่าสร้างบล็อกมานี่แม่นบ่ได้ปูกะโหลพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ปูกะโลแล้วหมดแล้วหมดปูน
<laughs> เพราะว่าทางเงินทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาล่าสุดนี่ก็เพิ่นฝากมา2,000
โดย
ดอลพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ เฮาก็เพิ่นก็ให้ค่าโน่นค่านี่ได้หลายหลายค่านำแน่เนาะ
โดย
ก็
ถือสิ่งถือของลาย
ซื้อสิ่งซื้อของแล้วก็
โทรทัศน์
หลายอย่างอยู่นะทั้งตั้งแต่
ถือหลายอย่างคือว่าและน้ำได้
ทางน้ำทางในพี่เนาะ
โดยโดย
แล้วก็ซื้อเครื่องซื้อของมื้อนั้นก็โอ้ยพี่น้องซื้อส้มซื้อสีมันก็คือบ่แซนเอาคลิปลงให้เบิ่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ซื้อเครื่องมื้อนั้นก็มันเบิดอยู่30,000 ปลายเด้
หอยละ หลายเติบนั่นแหละ
30,000ปลาย
โดย
ถือว่าหลายเติบอยู่ หลายพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเราหาเงินเองเพื่อสิได้ส่ำนี้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆ
โอ้ บ่ง่ายไปได้เลยเนาะ
โธ่ทางว่าทาง ขอบคุญขอบคุณทางพ่อกับแม่ใจดีเพิ่นเนาะเพิ่นช่วยๆเข้ามาฮอดขั้นนี้พี่น้องเอ้ย
โดยโดย โดย
นี่แต่ว่าต่อไปก็ถ้าเรา ถ้าว่ามีแนวเฮ็ดเนาะแนวสร้างแนวสาไปก็หาเงินหาคำมาได้ก็ต่อเติมไปหน่อยเนาะ
โดย โดย
คือเรื่องการช่วยเหลือนี่ก็เพิ่นก็ช่วยตามที่ว่าเพิ่นช่วยได้เนาะ
โดยโดย
ตามกำลังเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
คือเว้าแล้วก็
อันนี้ก็โอ้
เรื่องการช่วยเหลือสิบ่มีไผช่วยเราตลอดอะนะ
โดยโดย
ต้องมีหลายมื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นหยุดช่วยเราเพิ่นสิช่วยให้เราพอได้มีไม้มีมือ
โดยโดย
แล้วเพิ่นก็สิหยุดช่วยแล้วก็เพิ่นก็สิเบิ่ง การพัฒนาของเราไปบัดนี้ว่าเราสิต่อยอดได้ส่ำใดเนาะ
โดย
ถือว่าเพิ่นช่วยเรามาส่ำนี้ได้ก็ถือว่าโอ้ยเนาะ
โอ้สาธุหลายแหละ
บุญหลายเนาะ
ขอบบุญขอบคุณกับพ่อกับแม่หลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพเข้มแข็ง
โดย โดย
ให้ร่ำให้รวยไปเมื่อหน้า ฝากมาให้ลูกแค่นี้ก็ขอให้ขึ้นให้พ่อกับแม่ร้อยเท่าพันเท่าแหละ
โดย โดย
ให้อยู่ดีมีแห้งคู่คู่คน
โดย
สาธุ
ถือว่าดีใจหลายเนาะอ้ายเนาะมาฮอดขั้นนี้แหละ
โดยดีใจหลายทำนี่ก็โอ้
<laughs> หายใจม่วนแล้วเนาะ
หันใจมอนเลยนอนก็รับแล้วว่าท่านซะ
<laughs> ตะกี้โอ้ยเนาะบ่คักปานใด้แล้วเฮือนก็ปวกกัดอยู่เนาะ
โอ ว่าพวกก็กินอยู่กับจักสิขึ้นมาแต่ละมือแล้วจักสิฮุบลูกฮุบเต่าไปทางไหนอีกบาดนี้โอ้
อันนี้ยังว่ามัน
โอ้
เฮือนปูนนะบัดนี้เนาะ
โดย
ปวกบ่กัดแล้ววะบัดนี้เนาะ
<laughs> พวกบ่กันแล้วบาดนี้
<laughs>
<laughs> ดีใจหลาย
โดยพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ครับสายเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาไว้ก่อนเด้อ
ลมหนาวเนาะ
หนาวเรียบร้อย
ไปไหนสิไปเอาปูนก่อนบ่ไปเอาเฮือนไผเนี่ย
ไปเอาปูนก่อน เพื่อนป่าสิพันนี่แหละ
เอารถไถไปเอาเนาะ
โดย75คือกัน
คันใช้เพิ่นมาส่งนี่ก็คือสิ
โอ้บ่ได้ดอก
บ่แรกก็คือเพิ่นเอามาขายอยู่บ้านนี่เพิ่นบ่มาส่งอยู่แล้วเนาะ
เพิ่นมาส่งมันสิกลัวหันอยู่เด้
มีแต่เรา บ่80เนาะ
ถามว่านนี่ถามหมูไปซื้อว่านนี่ว่า75ว่ะ
80 ครับ
มาส่งเพิ่น80พุ่นเด้
80
โดย
คือว่าราคาน้ำมันเพิ่นเนาะเพิ่นก็
ไปเอาเองนั่นแหละ
ไล่ทำแบบนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นไป
โดยโดย
เอาก็เท่านั้นแล้วไอ้เนาะก็มามื้อนี้ก็มามอบเงิน
โดยโดยโดย โดยโดยโดย
นี่ให้เนาะพอได้
โดย
ไปซื้อปูนเนาะแต่ว่างบของผู้ใหญ่เพิ่นน่ะเบิดได้เลยบัดนี้เด้อ
ชื่อปูนโดย โดยโดย
เบิดแล้วนำมาแสนบัดนี้เนาะ
โดย
นอกจากว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยๆเข้ามาใหม่แหละบ่ใช่สิมาแจ้งเด้อ
โดยโดย
เรื่องการต่อเติมหั้นเติมนี่ก็ถ้าว่ามีเข้ามาบ่ใช่ก็สิมาแจ้ง
โดย
ถ้าว่าบ่มีเราก็ค่อยเฮ็ดไปค่อยเป็นค่อยไปเอาบัดนี้เนาะอ้ายเนาะ
โดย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 
มาได้ถึงขั้นนี้แล้วก็ถือว่า
โอ้ยดีใจแหละ
โอ้พี่น้องเนาะเพิ่นก็
ดีใจหลายเลย
ถือว่า
โอ
มีบุญคุณกับเราหลายเดะ
้ โดยหลายแหละเนาะ
เพิ่นก็ บ่แม่นพ่อแม่นแม่เราแล้วก็บ่แม่นคนที่รู้จักเพิ่นก็ยังช่วยเราได้เราส่ำนี้หั้นนะก็ถือว่า
โดยโดย โดยโดย โอ้
นับถือพี่น้องเนาะก็นับถือเพิ่นอีหลีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากจะช่วยเราอีหลีเนาะ
โดย จนบ่จักแนวสิเว้าพุ่นแหละโดยโดยโดย
ถือว่า ถือว่าเป็น เฮาก็สินับถือเพิ่นเป็นผู้ที่ว่ามีพระคุณกับเฮาต่อไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ลืมบุญคุณเพิ่นที่ว่าเพิ่นช่วยเฮามาในขนาดนี้เนาะอ้ายเนาะ
โดย โดยโดย โดย เออ
ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องบ่มีหยังตอบบุญแทนคุณทางบ่แสนก็แล้วก็ทาง
โดยโดย โดย
อ้ายก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณเพิ่นมีแต่โอคำอวยชัยให้พรให้อยู่ดีมีแรง
โดย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเท่านั้นเนาะอ้ายเนาะ
โดย
ก็เพิ่นก็อยากช่วยแต่เพิ่นก็บ่ได้ต้องการอิหยังตอบแทนเราดอกอ้ายเพิ่นแค่อยากช่วยเรามีหม้องอยู่หม้องเซา
โดย แม่นแหละโอ
มีคือบ้านคือเมือ้งเพิ่นซี้หั้นนะ
ประตูลายยังวะ
เพิ่นเองก็ บ่ได้ต้องการหยังตอบแทนดอกเนาะ
โดย
ทางเพิ่นช่วยมาก็ช่วยด้วยใจพี่น้องเนาะช่วยด้วยความรักความแพง
โดยโดย
รักและสงสารเราเพิ่นจั่งช่วยเข้ามาเนาะ
โดย
ถ้าว่าเพิ่นบ่รักบ่แพงเพิ่นบ่ช่วยเราดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็
แม่นนั่นแหละ <laughs> โดย
<laughs> โดย <laughs> อันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวโอเคได้เด้อเนาะ
โดย โดยโดยสบายดี
บ่แสนไปเวียกอีกก่อนบัดนี้สบายดีเด้อเนาะสู้ๆต่อีไปนะอ้ายเนาะ
โดย สบายด โดยโดย
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะปูนเพิ่นผสมไว้ก่อนว่าซั่นเนาะ อ๋อเจ้า งามพี่น้องเอ้ยเดือดมากๆบัดนี้เนาะ <laughs> เจ้าพี่น้องเอ้ย เอาโอเคแต่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวว่าแสนสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าว่าทางบ่แสนเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อกับแม่ใจดีทางต่างประเทศเด้อเนาะพี่น้องเนาะได้ช่วยๆเข้ามาครอบครัวเรือนชาติของทางน้องต่าย มีเรือนมีชานได้ถ้าซุมื้อนี้เนาะก็ขอให้พ่อกับแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะปีใหม่ก็สิเข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อบัดนี้เด้อ เนาะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ